สวัสดีครับ ทักทายเพื่อนๆนะฮะ ในระบบของ YouTube นะครับนี่คือ คุณสนั่นนะครับ เจ้าของช่อง Dj.สนั่นนะช่องสนั่นเมืองนะครับ วันนี้ไม่มีอะไรนะครับก็เข้ามาพูดคุยกัน นะครับ สบายๆนะฮะ <laughs> วันนี้พอดี หยุดด้วยนะครับแล้วก็ไม่มี ดีเจ เข้ามาจัดต่อช่วงนะครับผมก็เลย อยู่กับท่านผู้ฟังได้นะครับนั่งคอยช่วยเปิดข่าวอีกสักพักหนึ่ง ก็เลยนึกลองอัดคลิปนะครับ สักอันหนึ่งนะ ก็จริงๆไม่มีโครงการที่จะอัดคลิปอะไรนะก็ มันก็นึกครึ้มๆดูก็ เอาสักหน่อยนึง <laughs> ก็อยากให้กำลังใจทุกๆคนนะครับ ที่ทำมาหากินทำธุรกิจนะครับ ไม่เป็นพ่อค้าแม่ค้านะครับหรือร้านอาหารต่างๆนะฮะ ไม่จะเป็นร้านกลางวันร้านกลางคืนช่วงนี้ฝนตกนะครับฝนตก ก็ปัญหาในเรื่องการคนที่ออกมาจับจ่ายใช้สอยเที่ยวอาจจะน้อยลงบ้างนะก็ ขอให้ทุกคนอดทนนะแล้วก็มีกำลังใจในการต่อสู้แล้วก็ทำมาหากิน นะครับให้กับตัวเองและครอบครัวประสบความสำเร็จแล้วก็มีเงินมีทอง ที่จะใช้ในแต่ละวันนะช่วงนี้ก็ฝนตกเยอะนะฮะ หลายๆพื้นที่นะครับวันนี้ก็ จัดรายการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook ของผมด้วย นะในช่องของ Dj.สนั่นนะฮะใน Facebook ของนายธีนทัศน์ตรีอุดมนะฮะ ซึ่งเป็น ระบบ Facebook ของผมใช้ชื่อจริงนะแล้วก็ ถ่ายทอดสดนะครับก็มีเพื่อนๆนะที่เรียนมาด้วยกันบปส11นะครับ ก็เข้ามาพูดคุยกันนะ อยู่จังหวัดตากก็ฝนตกหนักนะครับกรุงเทพก็ฝนมา หลายๆพื้นที่นะครับฝนตกฟ้าครึ้มไปหมดนะ อ่างทองก็ขมุกขมัวนะเมื่อวานนี้ก็ตกนะตกทุกวัน นะตกมากตกน้อยนะครับก็ ระมัดระวังนะรักษาสุขภาพนะครับด้วยนะ แล้วก็คนอ่างทองเรานะอ่างทองเรานี่ผมอยู่ที่ตลาดเกษตรสุพรรณนะครับ สถานีวิทยุเราอยู่ตรงนี้นะฮะ อยู่หลังบริษัทเพิ่มภูทรัพย์1991ซึ่งเป็นเจ้าของสถานีวิทยุด้วย นะครับเคเบิลทีวีด้วยเคเบิลเน็ตด้วยนะฮะ ก็เป็นตลาดส่งผลไม้นะฮะใหญ่ที่สุด ในพื้นที่รอยต่อนี่เลยนะพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อของเยอะเพราะตรงเนี้ยนะจะเป็นพื้นที่ ผลไม้ตามฤดูกาลนะต่างๆนะหน้ามะขามเทศหน้ามะขามหวานก็จะเต็มไปหมดนะฮะหน้าเงาะหน้าทุเรียนหน้าส้มมังคุดอะไรพวกเนี้ยก็จะเต็มหมด แล้วก็เป็นที่พื้นที่ส่งปลาน้ำจืดด้วยนะฮะพ่อค้าแม่ค้าก็เยอะก็ตอนนี้ก็ หลายๆคนก็บอกว่าโอ้นะบางทีคนไม่ค่อยมีคนน้อยก็ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับแล้วก็ อยู่กับ สิ่งที่คิดแล้วก็สิ่งที่หวังแล้วก็ทำมาหากิน โดยเฉพาะร้านอาหารช่วงกลางคืนนะฮะ เงียบนะฮะเงียบหมดช่วงนี้นะครับมีก็มีน้อย นะครับไม่เหมือนเดิมนะแล้วก็มีบอลยูโรด้วยอะไรด้วยนะฝนฟ้าตกด้วยเศรษฐกิจไม่ดีด้วยนะก็ <laughs> ประเดประดังไปหมดนะฮะ ก็เป็นกำลังใจกับตัวเองด้วยนะฮะและเป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนด้วยกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวก็ที่เห็นคลิปนี้ก็ เป็นคลิปที่มาพูดคุยกันนะเพื่อ สร้างความเคลื่อนไหว ในช่องสนั่นเมืองนะฮะเห็นแล้วรู้สึกดีเนาะก็มากด Subscribe นะครับ อาจจะมีอะไรที่ ท่านชอบแล้วก็รู้สึกดีก็เข้ามาดูกันนะแวะเวียนกัน นะครับกับ Dj.สนั่นนะฮะ ผมจัดรายการวิทยุนะอยู่ที่ Icecy radio นะฮะ ในช่วงกลางวัน บ่าย 2ถึงบ่าย 4นะวันเสาร์อาทิตย์ก็ บทเพลงสตริงยุคเก่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์ก็บทเพลงเพื่อชีวิต กับบทเพลงลูกทุ่งนะอย่างละ1ชั่วโมงนะ กลางคืนก็ไปประจำการที่ร้านอุ่นไอรักนะเป็นดีเจคาราโอเกะร้องเพลงด้วยนะครับเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะ แล้วก็เพลงของผมด้วยนะเพลงอุ่นไอรักนะยังไงกดชอบใจแล้วก็กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะมีอยู่เพลงหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะทำอีกเพลงหนึ่งตอนนี้มีเพลงแล้วนะ ก็เราอีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงว่า ให้เธอทั้งสองตำแหน่งนะก็ จะปลำเพลงนี้ขึ้นมานะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะในทุกสภาวะของร่างกายที่เราเป็น นะแล้วก็ทุกคนต่อสู้ชีวิต อยู่กับความคิดแล้วก็ความฝันนะ ดังที่คำที่ว่าฟ้าลิขิตคน คนลิขิตชีวิตนะครับ เราอย่าลอยฟ้าลิขิตแล้วก็ลิขิตตัวเราไปด้วย แต่ก็อย่าได้น้อยใจโชคชะตาและวาสนาของเรานะเพราะว่า เดอะฟ้าก็ลิขิตเราก็เราคิดดีแล้วก็ทำดีไม่เบียดเบียนกันและกันนะแล้วก็ เพราะว่าชีวิตนี้เราอยู่ได้สบายๆ ในการอยู่ร่วมกันนะของโลกใบนี้ แล้วก็สังคมรอบข้างเราเนาะก็คงจะจบเพียงเท่านี้เนาะ เข้ามา5 นาทีกว่าก็น่าจะไม่โกรธไม่เกลียดไม่แข่งแย่งไม่แข่งขันแล้วก็ไม่วุ่นวาย มีความสุข ทุกๆคนนะครับแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะฮะ ก็โชคดีนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ให้กำลังใจกับทุกๆคนในทุกสภาวะ ของแต่ละคนแล้วก็ ขอบคุณนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะฮะ อีกครั้งหนึ่งนะสวัสดีครับ